มาไปหาอะไรกินกัน ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะคุณ คนอื่นเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าเราเป็นอะไรกัน เขาก็คงคิดแค่ว่าเป็นแค่เพื่อนผู้ชายจับมือกันนะ
แต่ว่าผมกลัวเราไม่เหมือนคนอื่นนี่
เทียน
แต่ผมก็มีความฝันนะ ฝันว่าสักวันหนึ่ง เราทุกคนจะได้มีความรัก แบบไม่ต้องแบ่งแยกว่าเป็นเพศไหน ไม่ต้องโดนรังเกียจ ไม่โดนดูถูกว่าผิดปกติ ไม่มีคำว่าต้วนซิ่ว มีแต่คำว่าความรัก และเมื่อถึงวันนั้น เราทุกคนก็จะเท่าเทียมกัน
งั้นคุณรอผมตรงนี้นะ เดี๋ยวผมไปซื้อข้าวแล้วผมรีบกลับมา
รีบมานะ ย้อนชมความสนุกและความเข้มข้นนี้ได้ทางวันดี คุณชายดูย้อนหลังได้ทางวันดีที่เดียว